โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตลาดนักเตะช่วง สิบ ชั่วโมงสุดท้ายก่อนนะครับผมว่ามีใครยื่นซื้ออะไรมาบ้างนะโอ้เก้าชั่วโมงยังไม่มีนะครับ แปดชั่วโมงก็ยังไม่มี จะไม่มีจริงดิเจ็ดชั่วโมงก็ยังไม่มีนะครับผม อะไรครับเนี่ยหกชั่วโมงเอ้ยมีมาแล้วใช่เปล่าใช่เปล่า อ่ามีจริงด้วยนะครับผมเป็นอันซูฟาติโอ้โหซื้อใครไม่ซื้อมาซื้อฟาติแปดล้านปอนด์โอ้โหใครมันบ้า เจมส์ปีเตอร์คือใครวะเนี่ยโหใครมันจะไปบ้าไปแลกกับมันวะเนี่ยโอเคห้าชั่วโมงยังไม่มีนะครับสี่เดี๋ยวชั่วโมงสุดท้ายเราจะไปดู <laughs> กันนะครับว่ามีใครย้ายอะไรไปไหนบ้างนะสามชั่วโมงอ่ามีมาแล้วหนึ่งคนนะครับดูซิว่าจะเป็นทีมไหนยื่นซื้อใครมานะครับผมพัสสันดาก้าสเปอร์นะครับยื่นซื้อมาที่สี่สิบหกล้านปอนด์นะผมไม่ขายนะครับพัสสันดาก้า สองชั่วโมงสุดท้ายยังไม่มีใครยื่นซื้อมานะครับผมอ่ะหนึ่งชั่วโมงก็ยังไม่มีนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูตลาดนักเตะช่วงหนึ่งชั่วโมงสุดท้ายนะครับว่ามีใคร ซื้ออะไรบ้างนะสำหรับแมนยูนะครับก็ซื้อเดเลอาลี่ของเราไปนะแล้วก็จะปล่อยอันเดเปเรล่านะครับลินเดเลิฟแล้วก็อองโตนี่มาซิยาวไปนะครับผมแมน city ซื้อเอ็มบาบูเดวายแล้วก็ชูสคุนเด้มานะครับแล้วก็ขายรูเบนดิอาสกับเฟอร์รันตอเรสให้เรานะครับโอ้โหตลาดรอบนี้เราซื้อนักเตะแมน city มาสองคนเลยนะลิเวอร์พูลไม่ซื้อใครมาเลยนะครับผมโอ้โหขี้เหนียวไปไหนวะเนี่ย แล้วก็ขายจอร์จินโญ่ไวนาดุมไปนะครับอ๋อนี่เลสเตอร์ city ของเราใช้จ่ายไปสามร้อยเก้าสิบล้านปอนด์แล้วก็ขายไปสามร้อยสิบเจ็ดล้านปอนด์นะครับถือว่าใช้ไปจริงๆก็ประมาณเจ็ดสิบกว่าล้านปอนด์นะครับก็ถือว่าก็ใช้เงินไปเยอะอยู่นะเนี่ยน่าจะหมดแล้วมั้งครับเดี๋ยวก็มีเชลซีนะครับซื้อฮาวิบานของเราไปนะแล้วก็ขายทางด้านของมาเทโอโควาซิกนะครับแล้วก็บิลลี่กิลมัวร์ให้เรานะแล้วก็จอร์จินโญ่นะครับผมเดี๋ยวเราไปดู top deal กันนะครับผม top deal ของเราโอ้นี่ในชีวิตจริงไม่น่าจะมีโอกาสได้เห็นนะครับเป็นเลสเตอร์ city นะครับเป็น top deal เลยนะซื้อมิเกลโอยาซาบาลมาจากเรอัลโซเซียดาดนะครับแล้วก็โอ้โห top deal เราสองคนเลยนะดิยานคูลูเซฟกี้นะครับของเราขายไปให้ทางด้านของท็อตแนมฮอตสเปอร์ในราคาร้อยล้านนะครับเฮ้ยเราติดสามอันดับเลยนะเนี่ยแล้วเราก็ซื้อรูเบนดีอาสนะครับจากแมนเชสเตอร์ city มาในราคาเก้าสิบล้านปอนด์นะครับโอ้โหเราติดสามอันดับทุยติดสามอันดับได้ไงวะเนี่ยแล้วก็ริชาร์ลิซอนนะครับย้ายจากเอเวอร์ตันไปอตาลันตานะเจ็ดสิบหกล้านปอนด์หลุยส์อัลเบโตนะครับย้ายย้ายจากลาซิโอนะไป เอฟ ซี บาเยิร์นนะครับเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์รูเบนเนเวสโอ้โหคนนี้ก็อยากได้นะครับผมวูฟแฮมตันนะครับไปอินเตอร์มิลานเจ็ดสิบเอ็ดล้านปอนด์นะช่วงสิบชั่วโมงสุดท้ายก็รู้สึกว่าจะไม่มีเอ้า ดูมันทำดิมันมายื่นซื้อตอนตลาดปิดแล้วนะครับโอ้โหมันเป็นอะไรของมันวะเนี่ยไอคนนี้น่าจะเป็นเด็กเรานะครับเพราะฉะนั้นผมจะขายไปเลยแล้วกันแล้วก็บูบาการีซูมาเล่นะครับมีปารีสยื่นซื้อมาที่สี่สิบเอ็ดล้านปอนด์นะครับผมผมไม่ขายนะประมาณนี้นะครับผมในเกมวันนี้เนี่ยเรามีเกมที่จะต้องไปเจอทางด้านของวูฟแฮมตันนะแล้วก็ มีศึกยูฟ่ายูโรปายูทุยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมแล้วก็จะต้องไปเจอกับทางด้านของเอฟเวอร์ตันนะโอเคโอเคครับในเกมที่เราจะต้องไปเจอกับทางด้านของวูฟแฮมตันเนี่ยเดี๋ยวผมจะใช้ทุยเดี๋ยวผมจะใส่ชุดใหญ่ลงไปนะครับแล้วเดี๋ยวเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยเดี๋ยวเราค่อย rotation นะรู้สึกว่าวูฟแฮมตันจะฟอร์มดีนะครับผมโอ้โหเล่นไปสี่นัดมีสิบสองแต้มเต็มนะครับผมเดี๋ยวดูรายชื่อนักเตะดิมีลาอูคิมิเนสอาดามาตาโอเล่เปโดเนโตเอ้าก็เหมือนเดิมนี่หว่าเดนิสปลาของเรานะครับผมแล้วก็มีมอยเซคีเอ้ยไม่ใช่มอยเซคีนเนี่ยคีนไหนวะน่าจะเป็นไมเคิลคีนนะครับผมคอดี้โบลี่เนลสันเซเมโดจอนนี่เอ้า ก็ line up ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับทำไมมันโหดจังวะเดี๋ยวลองไปดูก่อนนะครับผมเอาละครับพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนาม King Power Stadium นะครับเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกพรีเมียร์ลีกระหว่างเลสเตอร์ city เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับผมเลสเตอร์ city จะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนโดยบุกจากซ้ายไปขวานะครับยูริเตเลมองวันนี้เนี่ยเรามาเจอกับทางด้านของจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกที่ไม่ค่อยได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่นะครับผมไม่ได้คาดหวังว่าแบบเขาจะมาถึงเป็นจ่าฝูงเลยนะโดนบังโดนเปโดเนโตบังไว้อยู่แต่ยังได้อยู่นะครับ ริคาโดเปเรล่าไหลเข้าตรงกลางโอ้โหยังได้อยู่โอเคเตเลมองเตเลมองให้ไปที่เฟอร์รันตอเรสเฟอร์รันตอเรสล็อกเข้าขวายิงลูกนี้เรียบร้อยนะครับเลสเตอร์ city ได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากเฟอร์รันตอเรสนะครับโอ้ ถือว่าเป็นประตูแรกของเจ้าตัวเลยนะครับผมแล้วก็ยิงได้อย่างสุดสวยแล้วนะเสียบสามเหลี่ยมเข้าไปลูกนี้น่าจะเป็นหลุยส์ปาติหลุยส์ปาติซิโอนะครับผมเซฟไม่ไหวนะ ใช่ป่าวะผู้รักษาประตูน่าจะใช้หลุยส์ปาติซิโอเหมือนเดิมนะครับผมผมลืมดูรายชื่อด้วย นี่นะครับเป็นประตูแรกของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับเฟอร์รันตอเรสนะ เนลสันเซเมโดยกมาลูกนี้ไปติดโจโชคิมิช แล้วจะได้สวนมาที่เตรมอง เจมส์แมทิสันให้มาที่เฟอร์รันตอเรสเฟอร์รันตอเรสล็อกเข้าขวามาลูกนี้ใช้ความเร็ว อุ้ยกระชากแรงไปโอ้โหผมกดกระชากไปยกเลิกไม่ได้อะ อาเซนซิโอทุ่มกลับมาที่ริคาโดเปเรล่า เตรมอง โจโชคิมิชโอ้โหแล้วปีกร้อยล้านเราตอนนี้ยังไม่ได้บอลเลยนะครับ โอเคเฟอร์รันตอเรสเฟอร์รันตอเรส ล็อกเข้าขวาโอ้ยเขามาดักไว้ได้โอ้โห ไมเคิลคีนมาโยนมาลูกนี้โอ้โหแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นเลสเตอร์ city ที่สามารถออกนำไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากเฟอร์รันตอเรสนะครับผมนิสปราสเดนิสปราสโดนแย่งไม่ได้ลูเบนดิอาสให้ต่อมาที่เฟอร์รันตอเรสเฟอร์รันตอเรสส่งต่อให้ปีกร้อยล้านมิเกลโอยาซาบาลนะครับมิเกลโอยาซาบาลลากขึ้นไปลูกนี้มิเกลโอยาซาบาลยังได้อยู่โอยาซาบาลโอ้ยมีช่องโอยาซาบาลมีช่องยิงลูกนี้กดด้วยขวาเลียดโอ้โหไปติดหลุยส์ปาติซิโอนะครับผม ยังได้เตะมุมอยู่โดยเจมส์มาดิสันเจมส์มาดิสันเปิดมาลูกนี้เป้าหมายคือลูเบนดิอาสมงโอมงออกหลังออกไปเองนะครับผมโดยกับเจมส์จัสตินยังได้อยู่อารามาเตาเล่โยนเข้าไปลูกนี้โอ้โหไม่ได้ลุ้นเลยนะครับโฟฟาน่าดักไว้ได้ อ่ายังได้อยู่ที่เดนิสปลาสเนลสันเซเมโด เนลสันเซเมโดโยนเข้าไปลูกนี้ริคาโดโอ้โหเนโต้มงลูกนี้เปโดเนโต้ไม่ใช่นักเตะที่มงดีอยู่แล้วนะครับผมแล้วมันก็โยนอย่างเดียวเลยนะจอห์นนี่ยกมาลูกนี้ไปติดทางด้านโจโชคิมิชยังได้อยู่ ลาคิมิเนสอ่าไปติดโจโชคิมิชนะครับเอ้าเอ้าทำไมมันไม่เข้าบอลวะ เมื่อกี้ผมกดให้มันเข้าบอลมันไม่เข้าบอลนะครับโอ้โหโดนยิงเลย วูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ได้ประตูตามไปเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของลาอูคิมิเนสนะครับผม มันพลาดตั้งแต่ตรงเนี้ยเนี่ยมันไม่ยอมเข้าบอลนะครับโจโชคิมิชนะไม่รู้เป็นไรนะ
Beaten in his near post, and he's made that error.
เป็นประตูที่สามของเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับลาอูคิมิเนสนะเดี๋ยวผมเปลี่ยนตัวหน่อยแล้วกัน ผมจะเอาทางด้านของ อันซูฟาติลงมาแทนมิเกลโอยาซาบาลนะครับผมรู้สึกว่าจะยังปรับตัวไม่ได้นะแล้วก็พัสสันดาก้านะครับลงมาแทนเฟอร์รันตอเรสนะ แล้วก็ทางด้านของจูดเบลลิงแฮมนะครับลงมาแทนเตเรมองนะโอเค
In possession, Adama.
อาดามาตาเล่ เด็กเลอร์ โอเคแล้วเราได้ส่วนโดยโจโชคิมิ มาดิสันแทงต่อมาลูกนี้ถึงพัสสันดาก้าพัสสันดาก้าได้ดวลเดี่ยวกับหลุยส์ปาซิโอยิงลูกนี้เรียบร้อยนะครับเลสเตอร์ city ได้ประตู แซงขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งจากทางด้านของพัสสันดาก้านะครับผมโอ ถือว่าลงมาเป็น super sub อีกแล้วนะครับสำหรับพัสสันดาก้านะโอ้ยเสียงหลงเลย
Well, here's the replay, and as you can see, the defence can't cope with
ต้องชม vision ของทางด้านเจมส์มาดิสันด้วยนะครับที่แทงมาลูกนี้ให้พัสสันดาก้าหลุดตำแหน่งเลยนะครับแล้วก็ ยิงเข้าไปลูกนี้ก็ไม่พลาดนะครับผม เป็นประตูที่สามเหมือนกันนะครับผมเจ้าตัวในศึกพรีเมียร์ลีกซีซั่นนี้นะครับผมพัสสันดาก้า ให้ไปที่เปโดเนโต เปโดเนโตให้ไปที่จอห์นนี่จอห์นนี่โยนไปลูกนี้ถึงลาอูคิมเนสโอ้โหเมสซูริเยเซฟไม่ได้อย่างสวยเจมส์จัสตินเคลียร์ทิ้งไปก่อนแล้วจะได้สวนอ๋อแล้วผู้ตัดสินก็บอกจบเกมการแข่งขันนะครับโอ้โหเกือบโดนเลยไหมล่ะเป็นเลสเตอร์ city ที่สามารถเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์ไปได้สองประตูต่อหนึ่งโดยได้ประตูจากทางด้านของเฟอร์รันตอเรสแล้วก็พัสสันดาก้านะครับผมโอ้โหแล้วท้ายเกมเกือบโดนลาอูคิมเนส ยิงเข้าไปนะครับผม เอ็ม วี พี เกมนี้ก็จะเป็นทางด้านของโจโชคิมิชนะครับผมได้เรตติ้งมาที่ แปดจุดแปด คะแนนนะ ตึ๊ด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 อ๋อไม่ใช่เหรอ ทำเสียงอะไรของกูเนี่ย ศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมเราอยู่กลุ่มเดียวกับทางด้านของเรอัลมาดริดแล้วก็มีสปอร์ติ้งน่าจะเป็นสปอร์ติ้งลิสบอนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผมแล้วก็ดีนาโมซาเกร็บนะก็ถือว่าเป็นกลุ่มที่ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับผมถ้าไม่นับเรอัลมาดริดก็ถือว่าเป็นงานที่ง่ายนะครับในเกมที่เราจะไปเจอกับทางด้านของสปอร์ติ้งลิสบอนเนี่ยผมอาจจะเอาชุดตัวสำรองลงนะครับผมเอาละครับพาคุณผู้ชมทุกท่านมาที่สนาม King Power Stadium นะครับเพื่อชมเกมการแข่งขันศึกพิมศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกระหว่างเลสเตอร์ city เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางด้านสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับผม เอ่อเกมในวันนี้เนี่ยถือว่าเป็นเกมเปิดสนามนัดแรกในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกของทางด้านเลสเตอร์ city เลยนะครับผม ซึ่งเกมนี้เนี่ยจะต้องเก็บสามแต้มให้ได้นะครับไม่งั้นเนี่ยมันจะเป็นงานหนักมากๆนะครับในอีก สอง สาม เกม สี่ เกม ห้า เกมถัดไปนะครับผม เพราะว่าถ้าเทียบชื่อชั้นกันแล้วเนี่ยเลสเตอร์ city อาจจะดูเป็นต่อกว่านิดหน่อยนะครับผมโอเคนะครับเลสเตอร์ city จะเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเล่นเกมก่อนโดยบุกจากซ้ายไปขวานะครับผมวันนี้ก็จะมีการ rotation หลายตำแหน่งอยู่เหมือนกันนะโยนมาลูกนี้ไปติดบิลลี่กิมัวนะครับแต่ยังได้อยู่ ลาฟินยานี่ใช่ลาฟินยาของลีดหรือเปล่าไม่น่าใช่นะครับดู ลายนั้นไม่น่าย้ายมาลูกเดียวโอ้ยยิงไม่ติดเซฟของทางด้านฟานเดอร์ฟอร์สนะครับผม จูดเบลลิงแฮมจูดเบลลิงแฮมให้ทางด้านของบิลลี่กิโมวิ่งไปลูกนี้โอ้โหเอ้ยยังได้อยู่ยังได้อยู่บิลลี่กิโมล็อกเข้าซ้ายไปลูกนี้ปั่นด้วยซ้ายโอ้โหไปติดบล็อกนะครับผม นูโน่ซานโตสยกมาลูกนี้โอเคโทมิยาสึดักไว้ได้แล้วได้ได้สวนโดยทางด้านของจูดเบลลิงแฮมจูดเบลลิงแฮมแทงต่อไปทางด้านขวาถึงทางด้านกาเบรียลมาติเนลลี่กาเบรียลมาติเนลลี่เห็นในกรอบมีกาเบรียลมาติเนลลี่โยนมาลูกนี้ถึงบิลลี่กิลมัวยิงเรียบร้อยนะครับเลสเตอร์ city ได้ประตูออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์จากบิลลี่กิลมัวนะครับโอ้โหต้องชมการเปิดบอลของทางด้านของกาเบรียลมาติเนลลี่ด้วยนะครับผมที่เปิดเข้าไปอย่างแม่นยำให้ทางด้านบิลลี่กิลมัวใช้เข้าไปจ่อๆอย่างนั้นก็ไม่พลาดนะครับปอลินโยปอลินโยแทงไปลูกนี้ให้ถึง ลาฟินยาลาฟินยาให้ต่อมาลูกนี้ถึงนูโน่โอ้โหเป็นฟานเดอร์ฟอร์สเข้ามาสกัดไว้ก่อนปอลินโยปอลินโยยกมาลูกนี้ให้ถึงนูโน่ซานโตส นูโน่ซานโตสยกมาลูกนี้ไปติดแนทฟิลิปแล้วลาฟินยาหม่งลูกนี้ไปเข้ามือฟานเดอร์ฟอร์สนะครับผมโอ้โห ผมถ่วงเวลาเลยเอาวิ่งไปดิพี่เออวิ่งไปอันซูฟาติวิ่งไปลูกนี้เปิดเร็วเข้าไปถึงพัสสันดาก้าตวัดโอ้โหจับบอลไม่ดีนะครับโอเคผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกนะครับเป็นเลสเตอร์ city เป็น เป็นเลสเตอร์ city ที่สามารถออกนำไปได้ก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยได้ประตูจากทางด้านของเจ้าหนูบิลลี่กิลมัวนะครับผมบิลลี่กิลมัว บิลลี่กิลมัวหนีมาได้แล้วบิลลี่กิลมัวแทงมาลูกนี้ถึงพัสสันดาก้าพัสสันดาก้าไหลเข้าไปตรงกลางที่บิลลี่กิลมัวยิงโอ้โหไปติดดีหยอมนะครับเดี๋ยวเราจะมีการเปลี่ยนตัวบ้างดีกว่านะครับเดี๋ยวผมจะส่งทางด้านของ เอ่อมาโกเซนซิโอนะเฮ้ยไม่เอาดีกว่าผมจะเอามิเกลโอยาซาบาลนะครับผมลงมาเรียกความมั่นใจหน่อยนะ แล้วก็โจโชคิมิชเอ้ยไม่เอาไม่เอา เอาเฟอร์รันตอเรสนะครับลงมาแทนพัสสันดาก้านะแล้วก็ทางด้านของ ริคาโดเปเรล่านะครับลงมาแทนทาเคฮิโรโทมิยาสึนะโอเคเปโดเปโดโอ้โหโยนไปลูกนี้ ริคาโดเปเรล่าดักไว้ได้นะครับแล้วอุ้ยเวละ ยิงลูกนี้โอ้โหฟานเดอร์ฟอร์เซฟไว้ได้นะครับผมโอ้ย ถือว่าเป็นการจ่ายบอลที่ผิดพลาดเลยนะตะกี้เนี่ยโอ้โหเกือบโดนลงโทษนะครับผมดีนะฟานเดอร์ฟอร์มันช่วยชีวิตไว้ได้น่าจะหมดเวลาแล้วผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมการแข่งขันนะครับเป็นเลสเตอร์ city ที่สามารถเอาชนะสปอร์ติ้งไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับผมโอ้โหดีใจกันใหญ่นะครับ เอ็ม วี พี เกมนี้ก็จะเป็นทางด้านของบิลลี่กิลมัวนะครับผมแต่จริงๆผมว่าน่าจะเป็นทางด้านฟานเดอร์ฟอร์มากกว่านะนี่ไงฟานเดอร์ฟอร์ได้เรตติ้งมาที่ แปดจุดห้า คะแนนนะครับบิลลี่กิลมัวได้ แปดจุดเจ็ด คะแนนเลยนะโอเคนะครับผมหลังจากที่เราผ่านเกมยูฟ่ายูโรปาช่วยโอเคนะครับหลังจากที่เราผ่านเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกไปได้แล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูตารางคะแนนของทางด้านพรีเมียร์ลีกกันก่อนนะครับผม ตอนนี้เนี่ยเลสเตอร์ city ของเรานำเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับแข่งห้านัดมีสิบสามแต้มนะแล้วตามมาด้วยแมนเชสเตอร์ city สิบสองแต้มนะครับวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์นะครับเพิ่งแพ้เราไปมีสิบสองแต้มเท่าเดิมนะครับเชลซีสิบเอ็ดแต้มเอเวอร์ตันสิบแต้มนะครับผมเดี๋ยวดูลิเวอร์พูลดิลิเวอร์พูลมีแปดแต้มนะครับผมแข่งไปห้านัดนะอาร์เซนอลมีเจ็ดแต้มนะครับผมโอ้โห แล้วมีใครสเปอร์โอ้โหแข่งไปห้านัดยังไม่ชนะใครเลยนะครับผมมีศูนย์แต้มนะอะไรกันครับเนี่ยเออก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้ก็พอเท่านี้ก่อนนะครับไม่แน่ใจว่าวันพรุ่งนี้เนี่ยผมจะลงคลิปได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าช่วงนี้ผมติดสอบนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れない。